สวัสดีค่ะ พอดีเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ พี่โจทำการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำการพอกสมุนไพรสดให้ตัวเองนะคะ ก็เกิดอาการก่อนสวยมาประมาณหนึ่งวัน ก็จะมีอาการค่อนข้างที่จะ แดงนะคะ แต่ก็เป็นลักษณะแดงทั่วหน้า จากนั้นนะคะ พี่โจก็ทำการระงับอาการก่อนสวยด้วยตัวเองนะคะ บางท่านเป็นกังวลว่าพี่คะอาการก่อนสวยเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะบวมน้อยหรือบวมมากหรือแค่แดงหยาบสากเนี่ยหนูควรจะทำยังไงนะคะ อาการก่อนสวยไม่ว่าจะมากจะน้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะระงับได้นะคะ ด้วยการ ดำน้ำเย็นนะคะ แต่อย่าเย็นจัดจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ไพเจลนะคะทา นะคะไพเจลนี่เราแช่เย็นด้วยก็ได้ค่ะ เราก็ปะปะปะเบาๆนะคะ ปะเบาๆเสร็จปั๊บ จากนั้นค่ะเราก็ใช้ผงพอกนะคะ ผงพอกเปียกก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผงพอกเปียกยิ่งดีนะคะ ผสมผงพอกนะคะกับน้ำ พอเหลวนะคะ ปะบางๆนะคะ ก็ทิ้งไว้เลย แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ท่านก็สามารถที่จะปะแห้งได้ นะคะ โดยช่วงที่มีอาการก่อนสวยนะคะ พี่โจก็จะเว้นครีม ทุกตัวก่อนนะคะ สักประมาณ สองสาม วันพี่โจถึงจะลงครีมใหม่นะคะ โดยที่จะลดระดับความเข้มข้นของครีมลงนะคะ ก็จะอาจจะเป็นฟิกอาจจะเป็นเอ็กซ์เพรสอาจจะเป็นเซรั่มเซตอันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือมาบอกเนาะวิธีที่ ผลัดเซลล์ ถ้ารับอาการเร็วก็จะสวยเร็วนะคะ ถ้ามีอาการมากลอกมากก็จะใสเร็วเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างพี่โจ้นะคะ ก็จะขุยฟูนะคะ เพราะเนื่องจากว่าพี่โจ้ห้ามได้นะคะ ห้ามสามห้ามก็คือห้ามจับหน้าบ่อย ห้ามล้างหน้าแรง แล้วก็ห้ามเกาหน้า นะคะ เพราะเนื่องจากว่าการกระทำเหล่านี้จะทำให้ ผิวหน้ากรังนะคะ แล้วก็จะไปรบกวนการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ขุยก็จะไม่ฟูนะคะ พี่โจก็จะทา นะคะ ช่วงผลัดเซลล์พี่โจก็จะ ปะผงพอกตลอดเลยนะคะ ทั้งวัน นะคะ ปะปะแห้งอย่างนี้แหละ นะคะ ขุยเขาก็จะฟูขึ้นมา แต่ถ้าคนไหนสะดวกปะเปียกก็สามารถปะได้นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ สู้ๆจ้า ดูสิขุยฟูมาก